เรื่องเล่าสยองขวัญ โดนผีตาม ย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช 2553 ดิฉันกับพี่สาวและคุณแม่ได้ไปเที่ยวที่ประเทศกัมพูชา เป็นครั้งแรกที่พวกเราได้มาที่นี่ เมืองหลวงพนมเปญนั้นช่างทันสมัยเอามากๆ มีตึกรามบ้านช่อง ร้านอาหารเยอะแยะ ผู้คนมากมาย คนที่นี่เนี่ยน่ารักดี คล้ายกับเมืองไทยยังไงอย่างนั้น อาหารที่นี่ก็คล้ายๆกับบ้านเรา แต่ใครจะรู้ว่าเมืองหลวงของที่นี่เคยเกิดโศกนาฏกรรมฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนเขมรด้วยกันเองมาแล้ว ก็รู้สึกสะเทือนใจเป็นอย่างมาก เป็นครั้งแรกที่เราและพี่สาวได้มาเที่ยวที่นี่ มาถึงพนมเปญก็เป็นเวลา1 ทุ่ม ก็เข้าพักโรงแรมในพนมเปญทันที โรงแรมที่นี่นั้นสวยทันสมัยดี เราก็นอนกัน3 คน มีตัวเรากับแม่ที่นอนหลับสบาย แต่มีพี่สาวเป็นคนเดียวที่นอนไม่หลับ เพราะรู้สึกว่าเหมือนมีคนมาจ้องมองอยู่ตลอดเวลา พี่สาวเป็นคนค่อนข้างมีสัมผัสพิเศษ เป็นคนฝันแม่นเอามากๆ แม่นจนน่ากลัว ซึ่งมันมีหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง แต่จะขอข้ามไปก่อน พอตื่นเช้าพี่สาวเล่าว่า เมื่อคืนนี้เนี่ยนอนไม่ค่อยหลับเลย เพราะรู้สึกได้ว่าเหมือนมีคนมาจ้องมองอยู่ตลอดเวลา แถวๆบริเวณตรงตู้เสื้อผ้า เรากับแม่เนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะคิดว่าพี่สาวอาจจะแปลกที่เลยคิดมากไปเอง จนเราก็ลืมๆเรื่องนี้กันไป มาเที่ยวได้4 วัน พอถึงวันกลับ เราก็เดินทางกลับไทย มาถึงไทยราวๆ3 ทุ่ม พอถึงบ้าน ต่างคนเนี่ยก็ต่างแยกย้ายกันกลับบ้านใครบ้านมัน เพราะเพลียจากการเดินทาง แต่ก็อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน พอตกกลางคืน มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นราวๆตี 3 กว่าๆพี่สาวโทรมาเล่าด้วยน้ำเสียงสั่นคลอ และตกใจกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้เอง พี่สาวเล่าว่า พอมาถึงบ้าน พี่ก็หลับเลย เพราะเพลียจากการเดินทาง จนมาถึงช่วงเวลาประมาณตี 2พี่เนี่ยรู้สึกแสบตามากๆ เหมือนว่ามีใครเนี่ยเปิดไฟในห้องอยู่ แต่เข้าใจไหมว่า เวลาคนเราง่วงมากๆ ตามันไม่อยากจะลืมขึ้นมาดูอะไรทั้งนั้น แต่ด้วยความที่ในใจตอนนั้นก็อยากรู้ว่าใครมาเปิดไฟ เหมือนกับต้องสู้กับความง่วงของตัวเอง ก็พยายามฝืนลืมตา เพื่อที่จะดูว่าไฟในห้องเนี่ยมันเปิดได้ยังไง เมื่อลืมตาขึ้นมา ในห้องก็กลับมีแต่ความมืด มีเพียงแสงไฟจากทางด้านนอกที่เล็ดลอดเข้ามาภายในห้อง ซึ่งก็เป็นปกติทุกวันอยู่แล้ว แต่กรณีไฟในห้องนอนจะเป็นสีขาวสว่างจ้า คือเราจะรู้ได้ทันทีเลยว่าไฟในห้องเนี่ยมันเปิดอยู่ แม้ว่าเราจะหลับตา แต่ด้วยความสว่างจ้าของแสงไฟ เราเนี่ยจะรู้สึกร้อนและแสบตา พี่สาวก็รู้สึกแปลกใจและมั่นใจเลยว่ามีบางอย่างผิดปกติ แต่ด้วยความง่วงเนี่ยก็เลยหลับต่อ หลับได้ประมาณ10 นาที ก็ได้ยินเสียงคล้ายฝีเท้าคนเดิน ดังมาจากประตูห้องนอนเข้ามาภายในห้อง ได้ยินเสียงเดินชัดเจน ทีแรกเนี่ยคิดว่าอาจจะเป็นสามีกลับมาถึงบ้าน เพราะปกติแล้วสามีเนี่ยจะกลับบ้านไม่เป็นเวลา พอได้ยินดังนั้นก็พยายามที่จะลืมตา แต่ก็ครึ่งหลับครึ่งตื่น พี่สาวก็เห็นผู้ชายลักษณะสูงใหญ่แข็งแรง ทรงผมคล้ายทหาร แต่เห็นหน้าไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ มายืนอยู่ตรงปลายเตียงของเธอ จู่ๆเนี่ยก็กระโดดขึ้นคร่อมพี่สาว ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เร็วมากๆ จู่ๆในแขนกับขาเนี่ยก็ไม่มีแรง แม้กระทั่งที่จะอ้าปากเนี่ยก็ยังทำไม่ได้ เหมือนมีอำนาจสะกดให้นอนนิ่งๆ ระหว่างที่คร่อมพี่สาวอยู่ วิญญาณตนนี้ก็ตบหัวพี่สาวอย่างแรง ตบไปตบมาเป็น10ที และตบแรงขึ้นเรื่อยๆ จนพี่สาวเนี่ยทนไม่ไหวแล้ว เหมือนจะเอาให้ตาย พอสักพัก แขนพี่สาวก็กลับมามีแรง พี่สาวไม่รอช้า ก็ผลักวิญญาณตนนั้นสุดแรงเกิด แต่ว่าผลักไปก็มีแต่ความว่างเปล่า พี่สาวทั้งกลัว ทั้งตกใจ ทั้งโมโห และสับสนว่า มันคืออะไร จะว่าฝันไปก็ไม่ใช่ เพราะรู้สึกเจ็บศีรษะจริงๆ แต่ก็ไม่ได้ลุกไปไหน พี่สาวก็ยังอยู่บนที่นอน พอสักพักก็เผลอหลับไป แต่ยังไม่ถึง 20 นาที วิญญาณตนนี้ก็กลับมาอีกครั้ง และร้ายกว่าเดิม มันขึ้นคล่อมพี่สาวได้ มันจับเหวี่ยงหัวอยู่นานมาก และตัวพี่สาวก็ลอยขึ้นเหนือเตียง พี่สาวรู้ตัวเองว่าทนไม่ไหวแล้ว ทรมานมากๆ เหมือนคนกำลังใกล้ตาย และไม่รู้ว่าวิญญาณตนนี้ไปโกรธแค้นอะไรเธอมานักหนา ถึงได้มาทำแบบนี้ พี่สาวได้แต่เพียงคิดในใจ เพราะเหมือนโดนสะกดให้ไม่มีเสียง ได้แต่คิดเท่านั้น พี่สาวก็ได้ยินเสียงวิญญาณตนนี้พูดเป็นภาษาเขมร แต่ก็ฟังไม่รู้เรื่อง แต่รู้ว่าเป็นภาษาที่คนเขมรเขาใช้พูดกัน วิญญาณตนนี้น่าจะพูดทางจิต เพราะปากไม่ได้ขยับ แต่น้ำเสียงเนี่ยน่ากลัวมากๆ เหมือนโกรธแค้นกันมา ในใจพี่สาวตอนนั้นก็ใกล้จะไม่ไหวแล้ว ก็ได้นึกถึงพระพุทธรูป และพยายามท่องคาถาเท่าที่จำได้ แต่วิญญาณตนนี้ก็ไม่เกรงกลัวเลยแม้แต่น้อย กลับเหวี่ยงหัวแรงขึ้นไปอีก และลอยตัวขึ้น และปล่อยตัวลงที่ที่นอน ทำอยู่อย่างนั้นสลับไปมาได้อยู่ 20 นาที ซึ่งถือว่านานเอามากๆ จากที่พี่สาวกลัวมาก กลับกลายเป็นโมโห ก็เลยทั้งสาปแช่ง แม่ผุดไม่ให้เกิด แค่นึกในใจเท่านั้น และวิญญาณตนนี้ก็ได้อันตรธานหายไป ซึ่งในเวลานั้นพี่สาวได้หลุดจากวิญญาณมาได้ แล้วก็รีบเปิดไฟ แล้วก็รวบรวมสติว่ามันคืออะไรกันแน่ รู้สึกเจ็บเนื้อเจ็บตัว เจ็บศีรษะ ซึ่งมันเหลือเชื่อจริงๆ แล้วก็รีบวิ่งลงไปหาแม่สามีที่นอนอยู่ที่ชั้นด้านล่าง บอกกับแม่สามีว่ามีวิญญาณเนี่ยเข้ามาทำร้าย แม่สามีเนี่ยก็ไม่รอช้า เอาพระมาคล้องคอให้ สรุปคืนนั้นก็แทบจะไม่ได้นอนกันเลย พี่สาวเนี่ยรีบโทรมาหาตัวดิฉันเดี๋ยวนั้น แล้วก็เล่าเรื่องสยดสยองที่ได้เจอมาเมื่อสักครู่แบบสดๆร้อนๆเลย พอตื่นเช้าก็รีบไปใส่บาตรทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณเขมรตนนั้น หลังจากนั้น2 วัน พี่สาวฝันว่าเห็นตัวเองนั้นอยู่ในยุคเขมรแดง แต่งตัวเหมือนหมอ และมีกระเป๋าใบใหญ่สะพายข้าง เดินไปพร้อมๆกับชาวเขมรหลายร้อยคน และเห็นคนตายมากมายที่โดนระเบิด เห็นรถไฟ เห็นทหารเขมรแดง เห็นคนใกล้ตายกำลังขอความช่วยเหลือให้ไปรักษา จู่ๆในมือของพี่สาวก็โดนไฟลวกทั้งสองข้าง พอตื่นเช้าก็นึกถึงความฝันของตัวเองเมื่อคืน แล้วก็มานั่งดูมือของตัวเอง มิน่าล่ะว่าทำไมชาตินี้พี่สาวถึงมือเหี่ยวเหมือนคนอายุ 80 มาตั้งแต่เกิด พี่สาวเป็นคนสวยมาก ตอนนี้นี่เธออายุ 40 แต่มือของเธอในเหี่ยวมากๆ พี่สาวเกิดเมื่อวันที่ 15 เมษายน พุทธศักราช 2518 และช่วงยุคเขมรแดงก็เกิดสงครามช่วงต้นปี พุทธศักราช 2518 พอดีเลย มันก็แปลกดี มันช่างบังเอิญซะเหลือเกิน มีคนตายจำนวนมาก เท่าที่ทราบได้ก็น่าจะประมาณ 2 ล้านคนขึ้นไป มีเพียงคนไม่กี่คนที่มีความคิดสุดโต่งฆ่าทำลายล้างพี่น้องชาวเขมรด้วยกันเองฆ่าพวกหมอ นักวิชาการ ครู พระ ผู้ที่มีความรู้ และรัฐมนตรีที่เป็นฝ่ายตรงข้าม พวกนี้เนี่ยเขาถือว่ารู้มากเกินไป เอาไว้ไม่ได้ เป็นศัตรูที่เป็นปฏิปักษ์สำหรับเขา เพราะฉะนั้นต้องกำจัดให้หมด คนกลุ่มนี้จะโดนคุมขังคุกก่อนโดนฆ่า และจะใช้วิธีทรมานต่างๆ นานา น่าสงสารมากๆ เพราะโหดร้ายสุดจะพรรณนา ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะฆ่าคนบริสุทธิ์เป็นล้านๆได้มากขนาดนี้ ดิฉันเชื่อว่าคนเราตายแล้วก็ต้องเกิดมาชดใช้กรรมกันอีก ไม่รู้จบรู้สิ้น เปลี่ยนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้ เชื่อเรื่องภพภูมิของชาติที่แล้ว และชาติหน้านั้นมีจริงๆ ดังนั้นตอนนี้เรายังมีชีวิตอยู่ ก็ควรที่จะรีบสร้างคุณงามความดี สร้างบุญสร้างกุศลให้มากที่สุด เท่าที่เราจะทำได้ ไม่เบียดเบียนกัน อย่ามัวแต่ผลัดวันประกันพรุ่งกันอยู่เลย เพราะเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่า วันนี้หรือวันพรุ่งนี้ เราจะยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ รีบสร้างคุณงามความดีกันเถอะ ก่อนที่พรุ่งนี้จะไม่มีให้เราสร้าง และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องเล่าในวันนี้ เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง ถ้าข้อมูลตรงไหนผิดพลาด หรือตกหล่นประการใดเนี่ย ผมก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าเนี่ย เพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ ถ้าคอมเมนต์ไหนถูกใจ ผมก็อาจจะหยิบยกมาทำเป็น EP ต่อไปก็เป็นได้นะครับสำหรับใครที่ชอบและยังไม่ได้กดติดตาม ก็สามารถกดติดตามก็ได้ทั้ง2ช่องทางกันเลยนะครับ ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook กันเลย อย่าลืมติดตามกันให้ครบด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ